เพิ่งจับมาเพิ่งกลับมาจากทะเลอันดามันเลยเดี๋ยวไปให้เขาย่างดีกว่าเดี๋ยวไปดูว่าพี่เขาจะย่างให้ไหมครับพี่ครับสวัสดีครับ พี่ผมเพิ่งไปจับปลาหมึกมาครับตัวใหญ่เลยผมอยากจะให้พี่ย่างให้หน่อยไหม
ครับผม
ตัวใหญ่อย่างนี้พี่เคยย่างมาครับ
เคยอยู่ครับผมแต่ว่าไม่เคยผ่าทั้งตัวนะครับผมต้องดูก่อนน้ำซีอิ๊วครับผม
ซีอิ๊วเหรอ จะได้ไม่เหม็นคาวอ่ะ
ใช่ครับ
เน้นกินสะใจอ่ะ นี่หนวดต้องเอามาแยกให้ย่างนะนี่มีน้ำจิ้ม2อันนะผสมเลย จัดไปเลย เต็มคำแล้วครับ น้ำจิ้มอร่อยเลย
ครับ มีตัวของไข่ของนะครับ
ลองกินปีกเลย